อัปเดตข่าวของสี่สาว Blackpink นะคะ เห็นเขาว่าลิซ่าค่ะกำลังจะไปขึ้นปกนิตยสาร Wonderland ของ China นะคะ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ถ่ายแบบอีกแล้วเหรือคะเนี่ยแหมสมกับเป็นวงนางแบบซะจริงๆเลยนะคะ ซึ่งก็มี Blink จีนนะคะ ก็เอาตัวอย่างนะคะ ปกนิตยสารอันเก่าๆของ Wonderland ค่ะ ออกมาให้ดูนะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห แต่ละอันนั้นก็สุดยอดมากๆนะคะ มีทั้งไฟลุกแล้วก็มีไฮไลท์นะ บนหลังของตีลี่เลอปาด้วยนะคะ โอ้โห แซ่บน่าดูเลยค่ะ งานนี้นะคะต้องมารอลุ้นดูค่ะว่า YG เนี่ยจะทำออกมาได้ดีเหมือนกับเขาหรือเปล่านะคะ เพราะคาดว่านะคะ ตากล้องก็คงยังเป็นคนเดิม ก็คือคิมฮีจุนนั่นแหละค่ะ แต่ว่างานนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าบก.ของ Wonderland เนี่ยเขาจะรีโมทมาเองลงมากำกับเองนะคะ แบบใกล้ชิดเหมือน Vogue ฮ่องกงหรือเปล่า เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยโอ้ของ Vogue ฮ่องกงเนี่ยเขาก็เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผลงานก็ออกมาดูดีใช่ไหม ก็เดี๋ยวเรามารอดูติดตามดูกันอีกทีนึงนะคะ และก็อีกหนึ่งข่าวลือค่ะ ที่เห็นอยู่ๆก็โผล่เข้ามานะ บอกว่าลิซ่าค่ะกำลังจะได้ออกเดินทางไปนอกเกาหลีนะคะ เห็นเขาว่านะคะจะเดินทางในตอนเช้าตรู่น่าจะวันพรุ่งนี้นะ จะยังไงเนี่ย คืออยู่ๆมันก็มาค่ะ อันนี้ไม่มีที่มาที่ไปเลยนะคะ จะใช่ไม่ใช่คงต้องรอดูวันพรุ่งนี้กันค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของพี่ซูค่ะ เห็นเธอนะคะมาใน Channel Plus ค่ะ หลังจากที่มีข่าวนะคะว่า YG ค่ะ จะเข้าร่วม Weverse ในวันที่ 2 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ แต่พี่ซูค่ะ เธอก็มาบ่นนะคะ บอกว่ายังใช้ไม่เป็นเลยนะ คือพูดทำนองว่ายังไม่รู้เลยอะค่ะว่า Weverse มันคืออะไรอ้าวตายตายค่ะ โฆษกยังไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วอย่างนี้ Blink จะทำยังไงล่ะคะเนี่ย ปกตินะคะ ก็มีแต่พี่ซูนี่แหละค่ะ ที่ออกมาสปอยงานใช่ไหม ถ้างานนี้ค่ะพี่ซูบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ แบบนี้ Blink ตายแน่ๆเลยนะคะ ไม่รู้จะไปตามข่าว Blackpink นะคะ จากใครกันล่ะคะเนี่ย แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเธอก็มีพูดเหมือนกันนะว่าถ้ายังไงเนี่ย เธอก็อาจจะไปไลฟ์ผ่านทาง IG แทนนะคะก็เป็นความน่ารักของเธอนะ เป็นสมกับเป็นโฆษกของวงค่ะ เธอก็คอยมาอัปเดตข่าวสารให้เราได้ทราบกันอยู่ตลอดนะคะ ส่วนด้านสาวเจนนี่กับโรเซ่ค่ะ ก็ทั้งคู่ยังอยู่ที่อเมริกานะคะ เห็นเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งใน LA ค่ะ บอกว่าได้ลายเซ็นนี้นะคะ จากเจนนี่มาด้วยค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ก่อนนะที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เธอไปรับประทานอาหารที่ร้านของเขานะคะ แล้วก็เห็นสาวโรเซ่ค่ะ เธอมาอัปเดตนะ เป็นเบื้องหลัง MV On the Ground นะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองยอดวิวค่ะ ที่แตะทะลุ 200 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของทั้ง4สาว Blackpink นะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะคะ แอดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า